สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas WarZ เซิร์ฟเวอร์ New1000Z นะก็ในคลิปที่แล้วผมได้บ่นกับทุกคนไปใช่ไหมว่าช่วงนี้เราไม่ค่อยได้เห็นแนวลูกซอง 1000Z สักเท่าไหร่นะวันนี้ผมก็เลยมาจัดให้ทุกคนดูอีกสักหนึ่งคลิปนะแล้วก็ก่อนที่ผมจัดคลิปนี้ ผมได้มีการแอบไป survey เล่นมาประมาณสัก 10-20 นาทีนะผมบอกเลยว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มีความเหมือน 1000Z เก่ามากๆ เหมือนแบบ 80-90% นะครับคือแทบเหมือนแบบทุกตารางนิ้วแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้ผมมีสิ่งที่ชอบอยู่ทั้งหมด 2 อย่างนะนั่นก็คือ safe zone มังกรนะซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้ safe เนี้ยคือตำนานของเซิร์ฟ 1000Z จริงๆ เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันคือสิ่งที่แบบว้าวเยี่ยๆมีมังกรแบบมาร้องแบบว้ากว้ากว้ากอยู่ใน map เนี่ยคือมันไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้ไม่ลืมกิมมิคของเซิร์ฟเวอร์ 1000Z ก็คือลูกซองส้มนะจะเป็นลูกซองที่โกงที่สุดแล้วก็แอดมินเนี่ยได้ทำลูกซองที่โกงขึ้นไปอีกให้ผม ซึ่งผมบอกเลยว่าวันนี้บันเทิงอย่างแน่นอนนะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้น่าจะแบบมีปืนโกงก็เท่านั้นนะเพราะว่าเขาเล่นกันเป็น clan เป็นหลักผมได้ตอนที่ผมไปเล่นเนี่ยก็ถือว่าเล่นยากพอสมควรเพราะแม่งแบบมาเป็นร้อยอ่ะแบบลุมกูแบบไม่ได้ยิงเลยแล้วก็สำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้และอยากตามผมมาเล่นนะก็สามารถไปโพสต์ในกลุ่มเพื่อตามผมมารับของได้นะส่วนของโปรโมชั่นก็น่าจะเหมือนกันนะก็คือ 50 ได้2เซนแล้วก็มีเช่าดาวแล้วก็เช่าตัวละครนะซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้กูบอกเลยว่าเหมือนจะจัดคือเหมือนโคตรๆแล้วก็วันนี้ถ้าทันนะผมจะพยายามล่อซื้อไอ้จุ้ยมา1-1กับผมนะและถ้ามันแพ้เนี่ยผมจะให้มันเต้นเพลงโกโกวานะแบบ ช่วงนี้เพลงนี้กำลังฮิตซะด้วยแต่ผมบอกเลยว่า clan ในเคียจุ้ยเยอะสัสๆนะไม่รู้ว่าผมจะเล่นไหวหรือเปล่าเพราะว่าต่อให้ผมเนี่ย มีปืนโกงนะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้กระสุนมันกระจาย
จาก FC ทางบ้านอยากเห็นพี่จุ้ยใส่กล้อง
มันเลยน่าจะเล่นยากนะครับเพราะว่า
จุ้ยใส่กล้อง
ถ้าแบบเดียวๆคือผมพูดเลยนะไม่แพ้ใครเพราะลูกซองมันแรงแต่ว่าถ้าโดนลุมเนี่ยไม่ได้ยิงเหมือนกันนะผมบอกให้คือโดนยิงแบบหัวทิ่มหัวตำอ่ะ แต่ผมไปลองเล่นให้ทุกคนดูสัก 1-2 รอบแล้วกันนะแล้วก็ค่อยไปท้ายจุ้ยเล่น ไป let's go ให้แบบทุกคนแบบ ได้รับแบบกลิ่นอายของเซิร์ฟเวอร์ 1000Z ซะหน่อย โอ้ไอ้เหี้ยมึงเยอะกันไปไหนเนี่ย ผมไม่กล้าแบบวิ่งสีสัวเลยเพราะมันเยอะจริง ไม่ตาย หูยไอ้เหี้ยมึงของแจกนะเว้ยใจเย็นดิ ไอ้เหี้ยทุกคนเห็นปะของแชร์กลุ่มยิงกูอย่างกับแบบ เซ็ตทั่วไปอ่ะตายไปดิเหี้ยเม็ดเดียว ปั๊มยาเกือบไม่ทันทุกคนดูดิ ฝูงซอมบี้ชัดๆไอ้เหี้ย กูมาเล่น WarZ หรือกูมาเล่นแบบเกมฆ่าซอมบี้วะแต่ WarZ มันเกมฆ่าซอมบี้นี่หว่า ไอ้เหี้ยเอ้ยกูหลอนแล้วของกูเนี่ยแต่ทุกวันนี้แม่งแบบไม่ได้เหมือนตาย สัตว์โดนกูไป2 เม็ดไม่เก็บของด้วยรุ่นใหญ่ เขาเน้นยิงครับไอ้สัตว์เขาไม่เก็บกันหรอกของเล็กๆน้อยๆสะบัดโคตรมัน แต่สะบัดว่าวนะมาดิไอ้เชี่ยนี่ตัวหลุดไอ้เอตัวหลุด ตัวหลุดตัวหลุดตัวหลุดเจอกู2 เมตรแตกไอ้สัตว์มาฟาดมาดิเฮีย กูคนเดียวแม่งยังได้กูคนเดียวแม่งยังได้มาดิฟาด ซองเขียวแน่ ซองเขียวแน่มาดิไอ้เฮีย โอ้ยมึงวิ่งกันแบบทะลุแมปเลยเหรอเกินไปหรือเปล่าจึ๊บ นึกว่าจะไม่ถึง เฮียแม่งมันว่ะทุกคน แม่งเหมือนสมัยก่อนจัดอุ้ย เซตส้มครับ มึงเปลี่ยนเซตเขียวเหรอไอเด็กเฮีย วู้ วู้มันมาสองคนเฮียเกือบไม่รอด คือเหมือนจริง อุ้ยแม่งเกือบตายครับทุกคน กระสุนแม่งกระชักแม็กช้าเหมือนเดิมเลย สมัยก่อนชักช้ายังไงทุกวันนี้ก็ช้า ตาย มาดิ เฮีย3-1 3-1เอาภูมิไม่ลงเจอภูมิจุกเอ้าอยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอเราอะ โอ้โหมึงจะเก็บแต่ของเหรอไอเด็กเฮียเดี๋ยวกูจะจัดมึงจัดดอกอะ นี่ไง หน้ามืดไปดิ หน้ามืดไปดิสัตว์กูคนเดียวแม่งยังได้สามเซต หวานเจี๊ยบ มุมอร่อยมุมอร่อย แล้วปล่อยไปไหมให้แบบไก่มาเก็บ เจอมุมอร่อยไปดิ อุ้ยไก่มาเก็บของผมมุมอร่อยมุมอร่อย ตายมุมอร่อย มุมอร่อยไม่ได้ลายจุ้ยไรสัตว์กูเอง ตายมุมอร่อยเซตใหม่แตกบึ้มบัมซัมเบ้ โอ้ย มุมอร่อยเฮียระเบิดโอ้โหแม่งลุมยิงกูแบบทุกทางอะกูตายก็ได้ผมบอกเลยไอ้จุ้ยน่าจะร้องแบบเซตระเบิดอะดูดิ
เข้า
เฮียขออีกสักเซตขออีกสักเซตเฮียกำลังมันเลยว่ะ น่ามันจริง เล่นแล้วติดใจอะคือได้จุกอะ คือพอได้เล่นอะไรแบบนี้นะแม่งทำให้ผมแบบ นึกถึงสมัยก่อนมากๆในยุคที่แบบ WarZ แบบเดือดๆอะผมพูดจริงๆนะถึง WarZ อะผมจะไปเล่นเกมไหนก็ตามแต่ทุกครั้งที่ผมได้เล่น WarZ อะผมรู้สึกว่าแม่งก็ยังมีความสนุกของมันเว้ยและแบบ ถ้าใครที่เล่น WarZ มานานผมว่าเลิกยากถ้าแบบ แต่ทำไงได้โปรมันเยอะแล้วก็หลายๆอย่างนะมันทำให้คนแบบเริ่มเลิก WarZ ไปแต่ส่วนตัวผมก็ยังชอบแบบ WarZ อยู่นะถึงแบบช่วงนี้ผมไม่ได้เล่นประจำเหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าหลายๆอย่างนะเพราะว่ากูเป็นเด็กเดินอ่ะกูต้องไปฟาร์มของส่งแก๊งก็เลยไม่ค่อยได้เล่น WarZ แต่ถ้าเล่นตรงนี้กูบอกเลยไม่รอดแน่นอน เจอกูหน่อยวะ เฮีย อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์อ่ะ อุ้ยเฮียนี่จะดิสไอ้เฮียนี่จะดิส อุ้ย มึงจะดิสหรอ มึงจะดิสหรอไอ้หนู อุ้ยสองเขียวไอ้เฮียสองเขียวเลยอุ้ยมันตั้งมังเกอร์บาร์กไอ้เฮีย น่าเกลียดกูแจ้งแอนนะ ไอเด็กเหี้ยมันจะเบิ้ลผมมันจะเบิ้ล เส้นเขียวเส้นเขียวมืดโอ้โหเส้นเขียวก็แตก ใจเย็นหนีที่ภูมิเอง ผมมันขยะกูขออีกหนึ่งชีวิตไอ้เหี้ยแขนไอ้จุ้ยแม่งเยอะชิบหายสัตว์แม่งมันจริงไอ้เหี้ย ติดใจไว้สัตว์คลิปนี้ไม่ต้องแกล้งละมั้งหรือว่า RPG จัดสักดอกดีวะ แบบยิงจัดปุ้ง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 ให้แบบโดนเด็กด่าพ่อเล่นน่ะแล้วค่อยไปหนึ่งหนึ่งไงจุ้ยเอ้ยหรือว่าอะไรให้จุ้ยเป็นคนผิดดี RPG ให้จุ้ยยิงเด็กไงเติร์ดแล้วเราก็เป็นหน่วยเก็บของ <laughs> ความคิดดีและเด็กก็จะด่าจุ้ยเอ้ย แต่จุ้ยมันจะเอาของอันนั้นมาได้ยังไงถ้ากูไม่ได้เป็นคนทำใช่ไหมไอ้เหี้ยกูก็โดนดิโอ้โหรับเละเลยกูไม่เป็นไร คนเรามันผิดพลาดกันได้ใช่ไหม ตัวตึง New1000Z ไหวเหี้ยแม่งเขียนชื่อตัวเองงั้นเลยเหรอ
ใครอ่ะ
เวอร์เกินไปเปล่า ดูดิ
อย่างโกงเลยเฮียเบอร์15ไอ้สัส
เฮ้ยตรงนี้อีกหนึ่ง
กูบอกเลยนะมีลูกซองยิงหัวเม็ดเดียวตายแม่งก็ไม่ไหว
ไอ้
ดูแค้นแม่งดิ เยอะจัด
เฮ้ย
กู
ชื่อ
ค้าง
นึกว่ามาทอด
คนปัญญาอ่อนนะเฮียเบอร์10
ยิง
ผ้าป่า
ยิงเหี้ยอะไร
วู้บึมบัมซัมเป้โอ้โห ทุกคนเห็นเรื่องผมลดป้าไอ้เหี้ย
กูถามมึงใคร
มึงลดเวอร์เกิน
ผมรัก
ไอ้เหี้ยแต่ไอ้สัตว์แม่งเพื่อนหัวกูจังวะ
ตาย ขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะทุกคน
เอาช่วยแตก
ว่าแนวนี้แม่งแบบเล่นแล้วแบบคิดถึงอะคิดถึงวันวานอะต้องเอาจริงหน่อย
ชื่อเป็นไรตายพี่
เหี้ยมึงจะเยอะไปไหนวะเนี่ย
ไอ้เรื่องเป็นลมแดดตาย
สัตว์ยิงวันนี้ชาติไหนตายหมดเนี่ย โอ้ย มึงห้อยกันอย่างกับแบบเป็นทาสานสัตว์เม็ดเดียวเม็ดเดียวผมบอกแล้วถ้าขี้เนี่ยแม่งถึงสวรรค์แน่นอน
ไอ้เรื่องเป็นลม
ไอ้โดนสาบช่วยหน่อยช่วยหน่อยฉัน
อุ้ยเกือบแตก
โอ้เพื่อนล่วง
ช่วยด้วยช่วย
เพื่อนล่วงนี่ก็กู
ไอ้
หน่อย
ไม่พี่ 15
เดือน
โหดไง
ปืนที่มันแรงไปไหมไอ้ที่กูเล่นเขียวกูโดนยิงหัวตัว
ไอ้เหี้ยแม่งยอมโต
กูโดนยิงหัวตัว
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยพี่กู
มาบอกว่าปืนไอ้เหี้ยนี่แรงไปไหม
ไอ้เหี้ยนี่เกินไปละไอ้เหี้ยนี่เกินไปละไอ้สัตว์เดี๋ยวเจอกู
เฮ้ยไอ้ 19ปืนมึงแรงจังไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เกินไปละ
เออไงกูยังงงเลยเนี่ยกูโดนกูเล่นเขียวกูโดนมันยิงหัวเม็ด
มันเริ่มมีคนร้องผมละ
อุ้ยเหี้ยยิงเม็ดเดียวมืดเลย
เดียวหน้ามิดหลอดอ่ะไอ้สัส
ไอ้เหี้ยถ้าเป็น
เหี้ย
เม็ดเดียว
เออไง
ผู้เล่นธรรมดายิงกู
หน้ามิด
กูก็
ไม่ตาย
หลอด
โดนไอ้เหี้ย
มันเริ่มร้องกูแล้ว
แคนกูเองอ่ะ
อย่าปัญญาอ่อน
เออแพ้กูเอง
ปัญญาอ่อนเลยพี่ ไอ้เท่
ก็มีแล้วมึงใครเป็นหัวแคน
ใครเป็นหัวแคน
ว่าคงไม่มีความเป็นหัวหน้าแคนหรอกนะ
ไอ้กระชอก
ผมรักเมืองไทย
สะบัดเกือบแตก เชี่ยไม่ขี้ถ้าขี้อ่ะแม่งไม่รอดผมบอกเลยตัวเมื่อกี้ ตาย หูยเชี่ยระเบิดมือจัดโอ้โห เซตระเบิดแบบ
มาดูเหี้ยตรงนี้เลยสัตว์
กูหิวอ่ะ
อยู่ในห้องเต็มเลยไอ้เหี้ย
กูบอกเลย
กูระเบิดเลยมั้งนะ
หูระเบิด เดี๋ยวผมเอาแม่งเลยไอ้เชี่ยจุ้ย แป๊บนึงนะ
ช่วยสวน
เออต้องเปิดไมค์ในเกมด้วยว่ะไอ้เฮียจุ้ยมึง1-1กับกูไหมแนวเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเมเลียวดันไอ้สัตว์
เหี้ยแม่มึงอะ
เอาไหมไอ้สัตว์
กูว่าไปปืนแรงชิบหาย
นี่ไง
อะไรครับมาร้องอะไรกูซองปกติครับ
พี่ภูมิพ่อมึงตายมึงปืนมึงยิงแรงไว้ป่ะอีเหี้ย
ร้องอย่างเดียวร้องอีกแล้ว
พี่ภูมิปืนมึงแรงไปพี่
ถ้าปืนกูมันแรงอ่ะตอนมึงยิงตายทำไมของกูไม่ drop ของ
โอ้โห
เพราะมึงมันกระจอก
โกงอ่ะ
ไอ้พวกจุกปิด
ไหมพี่ภูมิ
เออ
ไอ้เหี้ยภูมิ
ดี
ไอ้เหี้ยอ้วนภูมิ
ลูกอีสัตว์นรก
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วไม่ปืนมึงแรงพี่เอ้ย
แบน
ทำไมปืนมึง
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเล่นเขียวกูโดนยิงเม็ดหนึ่งนิดหรอกโอ้ย
แรง ได้เด็กเหี้ยนี่มันด่ากูแน่
มีอยู่ตัวเดียวอะไอ้เหี้ยลูกอีสัตว์นรก
เออ
โอ้โหโอ้โหมันโดนเด็กกู
นั่นน่ะ
นี่ไอ้
แรงเกิน
เหี้ยเลย
โทษทีด้วยภูมิด้วย
เดี๋ยวผม แบบด่ามันทำให้มัน
โอ้ย
เจอกูที่ไหนมึงกลัวมึงแน่เหี้ยภูมิ
หัวร้อนก่อน กูเบื่อนะเว้ยบางทีอ่ะพอกูแกล้งเยอะๆแล้วพอกูเล่นเก่งพวกแม่งก็ร้องเหมือนหมูเหมือนหมาแบบ
มึงเงียบปากเหอะไอ้เหี้ย
มึงยี่บ่นนี่
เหมือนพวกปลายแถวพอสู้กูไม่ได้ก็ร้องของ
ปาก
บ่นเหี้ยนักหนา
โกงไอ้เหี้ย
ไอ้แถวพ่อ
งูป่า
เหมือน
มึงไง
เดี๋ยวภาพ
แบบพวกไก่ๆอ่ะไก่ๆกากา
ไอ้เหี้ย นี่แม่ง เงียบปาก
แม่งไม่ไหวกับกูหรอกเด็กเซิร์ฟเวอร์เหี้ยเนี่ยปลายแถวจัด
พี่ ภูมิฟังกูนะ พี่ภูมิฟังกูนะ
เหมือนมึงเก่งอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยบูมึงสัตว์
พี่ภูมิฟังกูนะ มึงพี่ภูมิฟังกูนะพี่
เออไอ้เหี้ยเก่งแต่ของ
นี่ไงสัตว์จะร้องอย่างเดียวโดนเบิ้ลหัวแตกไปดิสัตว์ไม่ได้เก่งเซต
มึงเงียบปาก เอ๊ะ
ภูมิเฮ้ยพี่ภูมิตีเปล่า
ใหม่
ไอพี่ภูมิเอาหัวแบ่งกูดิพี่ขอ
เอ้ยตีมเลยดิมันเก่ง
จุ้ย
หัวหนึ่งดิ
เอ๊ะพี่ภูมิ
จุ้ยจุ้ย
เฮ้ย
ฟังกูนะ
เอ็งอยากเป็น
ตีไป
พี่ภูมิ
ลูกกระจอกพี่ไหม
ตีแล้วตีแล้วตีแล้วตี
เลข 15
ตีแล้วตีแล้ว
พี่ภูมิพี่ภูมิล็อกตี
15น้อง รับพี่ภูมิรับตีผมพี่ภูมิ
ตีแล้ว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 
ได้จุ้ยน้องรัก
เอ้ยสวยเอ้ยสวยพี่มาคอมโบคอม
แตกแตก
ไอเด็ก
จอยเลย
แตก
เซิร์ฟเวอร์นี้มันไม่ไหวกับพี่สักตัว
จริงโอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
อย่ามันยาวอ่อน
เชี่ย
ควาย
นะครับ
แม่งกระจอก
เป็นเรื่องหนึ่ง
มันก็
จัด
ปะเป็นเรื่องหนึ่งปะ
ไม่ได้ตึง
พี่ภูมิช่วยยิง
ไว้สัตว์คอเร็วปะ
และถ้าภูมิบวกจุ้ยนี่แม่งไม่มีใครเอาลงอ่ะเซิร์ฟเนี้ย
หน่อยพี่ภูมิมายิงให้หน่อยกูจะตายพี่ไอ้แตกสวยสวยพี่
ตายจุ้ย ตายสอง
สวยสวยสวย
ตายสามจุ้ยตายสี่
ผมมาคม
เหี้ยตายหมด
ความ
พี่
ภูมิบวกช่วยกับกิจกรรมแจกของหรือเปล่า
เซ็ตต้มอีกหนึ่งเซ็ตต้มอีกหนึ่งแตก
เดี๋ยวพี่เอาแม่งเอง
สวยสวย
ไอ้จุ้ยพี่กูไอ้จุ้ยพี่กู
เฮ้ยเขียวหน้าผมพี่หน้าผม
ไอ้จุ้ย
ไอ้จุ้ยแม่งไม่ไหวกับพี่หรอก
ภูมิบวกช่วยกับกิจกรรมแจกของหรือเปล่า
ไอ้จุ้ยพี่กูไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยไอ้เหี้ย
ไอพี่เพื่อนโดนไมกีไมแก๊งโดน
เฮ้ยขอโทษจุ้ยกูขอโทษจุ้ยครับไอ้เจ้าอ้วน
ไอ้จุ้ยมันยิงกู
ไอ้ยี่นี่เลยแม่งตัวหลุด
ยิงมันนี่แก่ไอ้แก่
ไอ้เหี้ยจุ้ยอยาก
อุ้ยสะบัดไม่โดนไอ้เหี้ยจุ้ยชั้นล่างจุ้ย
ให้ยืดสองเม็ดว่ะ
เฮ้ย
ใจเย็นดิไอ้มาดิมาเรียดันมึง
เอ้นี่ตัวหลุดตัวหลุดแก๊งตัวหลุดแก๊งตัวหลุดตัวหลุด
ไอสัตว์ตัวหลุดล่างแม่งดีเหี้ย์อุ้มเหม่อแม่งเลย
โอ้ไอสัตวมึงตัวหลุดเหรอเชี่ย
ไอ้เหี้ยกระจอก
สัตว์แม่งเดี๋ยวกลัวแม่งอาวุธ
โอ้ยมันมาแล้วมัน
ฟาร์มของส่ง
หาย
มาแล้วอ่ะ
แก๊งไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตร
ไอ้จุ้ยจุ้ยกูไม่มีบัตรประกันมันโถมกู
เอาดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวอาวุธ
เออ
ไอ้เหี้ยมันจะ
หาย
ไอ้เหี้ยกระจอกภูมิฟาร์มของส่งแก๊งไอ้เหี้ย
อุ้มมันจะอุ้ม
เอา
ไอ้จุ้ยแตกแตกแตกมีดรอปไอ้เหี้ยแดนเจอร์แตก
สวยพี่ ยิงอีกยิงอีกยิงอีกศพอีกศพอีกศพขออีกศพขออีกศพขออีกศพ
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยตัวนี้ปืนบวก5ตัวนี้ปืนบวก 5
พี่ภูมิมึงเลิกฟาร์มของส่งแก๊งยังพี่
ไหนหนึ่งไหนหนึ่งไหนหนึ่ง
มึงเลิกเป็นลูกกระจอกฟาร์มของส่งแก๊ง
ตายตายสัตว์ตายหมดตายหมดไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์
สวยพี่
แตกแตกแตก
นี้กระจอกจัด
แตกหนึ่ง
แตก
ไม่มีใครไหวกับกู
พี่แตกหนึ่งสวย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 
ตายจุ้ยอุ้มมาเลยอุ้มมาเลยห่อมาเลยห่อมาเลย
สวยสวยฮอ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 
เฮ้ยนี่เหี้ยเขียวมีเขียวตัวนึงมีเขียวลงตัว
เหี้ยแม่ปืนยิงหัวกูเม็ดเดียวเหี้ยไม่ใช่แล้ว
ห่อมาเลยดูดิไอ้เหี้ยร้องอีกแล้วร้องอีกแล้วจุ้ย
พี่ผมรู้ว่าพี่คมแนวนี้เป็น
ไอ้จุ้ยมันอยู่ไหนเนี่ยจุ้ย
ไม่
ตัวตึงไหมก่อน
คือพี่กดสูตรอีโมอ่ะคือแม่งไม่ไหวเลยแม่งโดนแบบ
จริง
โดนกูอีโมทีเดียว2ตัวอย่างเงี้ย
จริงพี่สวยสวยสวย
พี่ภูมิครับ
ว่าไงครับ
เลิกฟาร์มอย่างไอ้เหี้ยกระจอก
กระจอกมึงอ่ะกระจอกไม่ไหวตายไปอีกหนึ่งเหี้ยไปแถวจัด
กูยังไม่ตาย
สวยสวยพี่สวยสวยสวยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
โดนกูเหม่อจุ้ยเกิดจุ้ยเก็บ เดี๋ยวพี่อีโมดสองแม่งเองไอ้เหี้ย
สวยพี่
กูไม่ได้เป็น
โดนกู
สวย
แต่ของโกงใช่ครับน้อง
ลำไปดิสัตว์โดนกูลำ
ไอ้เหี้ยบูมไม่ได้เจ้าของโกงไฟ
ก็กูจะ
เล่น
ดูดิ
ลำอ่ะเป็น
หนีเหี้ย
ร้องของโกง
ที่อะไรอ่ะเฟกบากเร็วให้หมดอ่ะเชี่ย
ร้องกูของโกงอีกแล้วสู้ไม่ได้ภูมิก็โกงอะไรภูมิก็ผิด
เออจริงพี่
ปกติ
ไอ้เหี้ย
จริงจริงจริงเชี่ย
ภูมิเป็นกิจกรรม
กู
ร้อง
ภูมิ
แจกของ
เล่นโคตรปกติ
เลยขยะ
ผิดอยู่คน
เล่น
เอ้ย
เดียว
แบบ fair play
โคตรร้องเลยขยะขยะ
ปกติเล่นอย่างบื้อเลยไอ้เหี้ย
กูพูดเลยนะเว้ยถ้าภูมิบวกจุ้ยแบบถ้าแบบรักกันขึ้นมาไม่มีใครไหว
จริงพี่ร้องซีเฮดเฮีย
วอซีทุกเซิร์ฟ
สภาพอย่างพวกมึงนี่นะไหวควาย
โอ้โหจุ้ยมึงดูแม่งพูดว่ะ
จริงเฮียปากโคตรดีแต่มึงเห็นไหมพวกมึง
สภาพอย่างพวกมึงแล้วมึงเป็นคุยอะไรมึงยาวปะไหล่จุ้ยไอ้สัตว์มัด
คุยอะไรสัตว์ไว้สองไอ้เหี้ย
มึงเอาให้ไหวก็ไอ้สัตว์
มวยกูเลยปะ
จริงจริงจริงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนพวกกูไล่กดเหมือนหมูเหมือนหมา
พี่ภูมิสวยสวยพี่สวยสวยปกป้องผม
พี่น้องคอดำเหมือนกันเลยพี่
ไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ยแค่น้ำไม่อาบ
บอกว่า
สวยสวย
ทำไมต้องบูลลี่อ่ะ
ไม่ใช่ คอดำไม่ใช่คอดำ
บอกว่าคอดำเหมือนคอมึงขาวจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่น้องฟาร์มของส่งแก๊งเหมือนกันเลยเฮียมึง
โอ
สวยพี่สวยยิง
ฆ่าเขาว่าเป็นได้
้กู
ยิงยิงยิง
แค่ฆ่าไหน
เป็นระดับหัวครับมีปากฉลามแล้วเนาะ
เอ๊ผมเดินตามลูกน้องพี่ละ
ฟาร์มของส่งแก๊งไอ้เฮีย
ถ้ากูไม่มีปากฉลามมึงจะโดนกูล้ำเหรอ
ฟาร์มของส่งแก๊งเนี่ยเฮียฟาร์มของส่งแก๊ง
ไอ้สัตว์โดนกูอีโมคู่อะดิเจอกดสูตรใหม่
เฮียกระจอก
จริงพี่อันนี้ตัวลากไรเขาอะเนี่ยเอาเพื่อนแตก
เหี้ย
อย่าพี่ภูมิขอโทษพี่ภูมิขอโทษ
นี่กระจอก
แตกแตกแตก
ปืนมึงแรงไป
หนีกู
ขยะขยะ
คุย
เหมือนหมาดูดิ
ขยะ
ไอ้เหี้ย
หนีแล้วก็ร้องปืนแรงกูงง
เออ
กระสุนมัดรวม
ไอ้เหี้ยไปเล่นเซิร์ฟเวอร์
ร้องอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุน
ไหนเขาบอกกูจะ
ขยะเอ้ย
รวมจุดไอ้เหี้ย
เก่งเนี่ย
แม่งโคตรเหี้ยไอ้เหี้ยภูมิใหม่ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้ภูมิโกงไอ้ภูมิเหลี่ยม
กระสุนมัดจุดเลยอะกระสุน
ตัวเป็นควายแม่ง
ดู
มัดจุด
ร้อง
ดิร้องจุ้ยจุ้ย
เลยอะ
จริงพี่จริงสวยสวยสวยพี่ภูมิสวยดีมากพี่
เห็นไหม ไอ้เหี้ยเกิดมาร้องแบบดังไปอย่าร้องดังดิอายเขา
จริงจริงโคตร
เล่น
น้อง
ร้องเลย
เล่นโง่ร้องไปทั่วเล่นโง่ร้องไปทั่ว
จริงจริง
ได้ไอ้เหี้ยภูมิ
ร้อง
แพ้
เจอ
ไปทั่วไอ้เหี้ยเด็กเซิร์ฟนี่
แล้วร้องแม่งไม่ชอบเลยเฮียนี่
ไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าเป็นไอ้กระจอกภูมิตัวจริงผมไม่ร้องหรอกครับ
นี่กูพูดจริงนะเว้ยที่แอดมินแบบชอบให้กูมาแกล้งไอ้จุ้ยเพราะว่าถ้าเล่นด้วยกันอ่ะมันจะเกินไป
จริงพี่
คือมันจะเก่งเกินไป
จริง
เฮ้ยนี่ไง
นี่ไงสัตว์เอาไปเม็ดเดียว
นี่ไงพี่เอาไปเม็ดเดียวพอไอสัตว์พี่กูเฉิด
โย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 
เอ้ยภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิพี่ภูมิขอดูปืนหน่อยดิขอดูปืนหน่อยดิ
เม็ดเดียว ก็เพราะว่าปืนมึงโกงไง
แป๊บนึงน้องเดี๋ยวเทศเดี๋ยวโดนยิงตาย อ่ะ
เฮ้ยพี่บูม
เฮ้ยน้อง
โอ้ย
อ๋อ
เห็นปะซองปกติปะซองปกติไหม
พี่กูดีไอ้เหี้ยพี่กู กำลังเฉิดไอ้สัตว์เดี๋ยวโดนลูด
ปกติพี่ปกติพี่ปกติพี่
ไอ้เหี้ยเด็กวันนี้แม่งร้องไอ้
เออ
ไม่
เหี้ย
เด็กสมัยนี้แม่งร้องเก่ง
ร้อง
มันร้อง
ร้องไปฟ้องแม่เลยร้องไปฟ้องแม่เลยร้องฟ้องแม่เลย
แบบร้องดังด้วยจุ้ยมานี่จุ้ย
แพ้ก็คือแพ้อ่อนก็คืออ่อนกระจอกก็คือกระจอก
ไอ้จุ้ยอยู่ไหนวะ
เออแต่ก็ปากดี
ไอ้เหี้ยภูมิไม่มีฝีมือจริงไหมครับบวกหนึ่งไอ้
ไอ้จุ้ยมึงชื่ออะไรจุ้ย
ชื่อจุ้ยเอ็ก
เหี้ย
เอ้พี่นี่มาละมาละ
ไอ้เหี้ยกระจอกไม่มีฝีมือ
ชื่อ
นี่ไงยัดแม่ไม่ดับแพ้กรรมการเอาไป
เอาพรสวรรค์ไปน้อง
เฮ้ยพี่
ไอ้
แม่
ภูมิมันหลุด
จุ้ย โดนรวบโดนรวบ ไอ้เหี้ยนี่กระจอกนะไอ้สัตว์แม่งดักตัวหลุดไอ้จุ้ย
เฮ้ยพี่ภูมิมันยิงผมอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแกนี่มันดักตัวหลุดเว้ย
ไอ้จุ้ยตายจุ้ยจุ้ย
จริงไอ้สัตว์สวยสวยสวย
ตายสัตว์ตายจุ้ยอุ้มมาเลยห่อเลย
เฮ้ยพี่ภูมิจะพึ่งหิวอย่าพึ่งหิวยิงก่อนยิงก่อน
เหี้ยอยู่เอ็นเหี้ยเนี่ย
นี่ไงเหี้ยหมัด
ถามจริง
ตัวหลุดตัวหลุดพี่
เปล่ามึงห้าวแน่ ไอ้
เฮ้ย
ไหนดิ
สัตว์เล่นหมัดเปล่าไม่เคยเจอไง
พี่ถูกมันยิงผม
เออเล่นใจเล่นยา
สวยพี่ภูมิสวยตึงตึงมากพี่
เดี๋
เป็นไงไอ้เหี้ยเจอกูลำอี
เก่งมาก
ยวกูจะอาสาสมัครวิ่ง
โมดคู่ไอ้เหี้ยร้องกัน
พี่ภูมิได้รับหัว
หนีเลย
ระนาว
รับมวยป่ะ
ยังพี่
ของจริงพี่ของจริงของจริง
ครับพี่รับมวยป่ะ รับมวยเหรอ
งงไงไม่เคยแบบเจอพวกปรับปิงปรับอะไรเงี้ย
พี่ภูมิมานี่มานี่มานี่พี่
เจอเปิดของไปว่ะ
ปกติไอ้เหี้ยภูมิมาเล่นโง่นะเว้ยกูดูตามคลิปอะไอ้เหี้ย
เอ้าก็กูไม่ได้เอาจริงไง
เอาดี
เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรนี่เอาไปเม็ดเดียว
กู
ก็
ปะ
เห็นเวลาแกล้งใครก็บอกว่า
แนวพันแซดแต่กูเกิดมาแบบชีวิต
ก็กูไม่ได้เอาจริงไงตลอดเลยอะ
ก็กูร้องสองคำอ่ะตอนกูเกิดมาพันแซดพันแซดอ่ะตอนกูแบบเกิดมาจากท้อง
เออไอ้เหี้ย
เฮ้ย
แม่อ่ะ
พันลำหรือเปล่า
เหี้ยอะไรเนี่ยมึงดูกูเพจ
เฮ้ย
กูเลยเกิดมาเก่งไง
ไอ้สัตว์
ลองพันแรกไอ้เหี้ยกูว่าพันลำ
กูเกิดมาเก่งเพราะกูเกิดมาร้องพันแซด
ช่วยเหตุของหาพ่อมึงตายได้ควายเหตุของหาพ่อพ่อแม่
โอ้จุ้ยน้องพี่ โอ้โห
นั่นไงไอ้เหี้ย
ไอ้จุ้ยบ้า
เจอเปา เจอพี่ภูมิเล่นเปาล็อกหัว
ไอ้จุ้ยบ้า
แม่
ไอ้เหี้ยภูมิมึงอย่าปัญญาอ่อนนี้ดีๆดิสัตว์
นั่นไงไอ้เหี้ยเจอ
จะร้องอย่างเดียวร้องอีกแล้วร้อง
อยู่ด้วยครับ อยู่ด้วยครับผมอยู่ด้วยครับ
ไอ้จุ้ย
ดังๆร้อง
ผมอยู่ด้วย
ระเบิดเลยไอ้จุ้ย
ดังๆกูชอบ
อยู่ด้วย
จะดีหนึ่งวีครับของกูเยอะ
อยู่ด้วยครับ
หมอพ่อไงสัตว์
ไอ้เหี้ยภูมิไม่เล่นดีๆก็สู้กูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยนี่
กูจะดีหนึ่งวีครับของกูเยอะโหลอะไรอะร้องไอ้เหี้ย
ก็กูพูดแล้วว่าแนวพันแซดกูมันเก่งมึงไม่มีทางไหวจะร้องอ่ะ
ไม่พี่กระจอก
พวกมึงอะสองตัวเดียวกูทุกเม็ดไอ้เหี้ยเซิร์ฟไม่มีใครไหวพวกกู
กูจะดีหนึ่งวีครับเมื่อกี้ของกูเยอะไงเหี้ยกูเลยเทกูจะดีหนึ่งวีครับเหี้ยมึงเอ๋ย
เออ ใช่
อยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอย่ายิงดิเฮ้ย
เหี้ยอะไรอะ เว้ยพวกยี่นี่แม่ง
แม่มึงอะ
จุ้ยตึงนี้จุ้ย ไอ้จุ้ยมึงชื่ออะไรจุ้ย
นี่พี่เลขสามพี่เลขสาม
ชื่อภูมิ
ไอ้ภูมิดึงด้วยภูมิดึงด้วย
โอเคครับผมวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ผม
โอเค
ไอ้จุ้ย
เลขเก้า
ครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมเม
พี่ดึงเองไม่ขึ้นไหนเองหนักเกินไปหรือเปล่า
หนักเหี้ยอะไรกูไม่ได้
ริโอดัสนะครับวันนี้ผมก็จะมาแกล้งเด็กกับนิวพันแซดนะครับผมจะเ
มึงอ้วนอ่ะจุ้ยดึงไม่ขึ้นน้องนี่หลังเองหลังเอง
โอ้ยจะปาดี
จุ้ย
อาล็อกหัวไปยิงเขา
ไอ้จุ้มไอ้จุ้มไอ้จุ้มเด็ก
เอากระสุนมัด
มึงอ้วนไปอ่ะ
ข้างสวนดิสวน
รวมไปยิง
น้อง
ดิสวนดิ ไอ้จุ้มหลังเข้า
พี่มอบพรสวรรค์ให้เองแล้วเดี๋ยวพี่ตอมอแล้วพี่ฝ่ายสารต่อพี่จะดูติดตาม
เด็กข้างจุ้มเหรอ
ตอมอคือแล้วพี่ต้
เอง เฮ้ยไม่ตอมอแต่เดี๋ยวกูบินดูมึงอยู่รอบนอก
มท่อมเหรอ ต้มท่อมเหรอพี่
ไม่ปัญญาอ่อนเออ
ถ้าเองไม่ไหวขอให้เองบอกพี่
มึงจะแทมเหี้ยอะไร
โอ้ไป
ไอ้พวกเคียเนี่ยปลายแถว
เจอกูไอ้สัตว์
เหี้ยภูมิเหี้ยสัตว์นรก
เฮ้ยอย่ายิงดิเฮ้ย
ทอมไม่ต้มครับเน้นยำอย่างเดียวครับ
จะแทมเหี้ยอะไรเหี้ยภูมิมามึงแทมเหี้ยอะไร
เจอน้องกูไอ้เหี้ย เอาหน่อยจุ้ย
เหี้ยสัตว์นรก
ทอมไม่ต้มครับเน้นยำอย่างเดียวครับ
แล้วผมบอกนะไอ้จุ้ยแม่งเก่งด้วยผมบอกให้ถ้ามันได้แบบซอง
แทมเหี้ยอะไร
เหี้ย
เทพเจ้าไปอยู่ในตัว
บ่นครัวแล้วหนาบ่นครัวแล้ว
ถาม
ดูดิน้องกู
ปืนนี้น่าจะเป็นปืน item ที่ไม่ตกนะครับผมรู้เหลี่ยมเลย
แทมอยู่นั่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเขก
แอดมินมาเลยให้มาเล่นน่ะนี่ล่ะ
นี่ไง
ดัมเมจพี่จุ้ย
เยอะอยากมีหนึ่งไก่จุ้ยว่ะ
ไอ้จุ้ยเองได้ปืนนั้นไปเองรู้สึกถึงพลังไหม
มึงเห็นไหมเนี่ยหน้ากูเนี่ย
อะไร
เออเหี้ย
พลังว่าแบบเองล้ำขึ้นอ่ะเหมือนเองเปิดของอ่ะ
โอ้
ไอ้เหี้ย
โหปืนโคตรเกาะเลยเฮีย
กระจอก
ว่าแบบเองล้ำขึ้นอ่ะเหมือนเองเปิดของอ่ะ
กระจอก
กระจอกไอสัตว์ขยะ
เออ
ผมอยากในหนึ่งไก่จุ้ยอ่ะพี่ขอในหนึ่งไก่จุ้ยได้ป่ะ
เป็นเฮียอะไร
ปืนเหมือนเดิมแล้วอ่ะพี่จุ้ยลองยิง
ไอ้จุ้ยน้องกูอยู่ไหนวะ
อยาก
พื้นดิ
เงียบปาก
วัดสูตรไก่จุ้ยอ่ะพี่ขอวัดสูตรไก่จุ้ย
ไหนแคนนมโตวะไหนแคนนมโต
ไอ้จุ้ย
จุ้ยลองยิงพื้นดิ
วะ ไหนแคนนม
ยิงไปตรงนู้นอ่ะ
เองได้ปืนพี่ไปเองรู้สึกไง
โต
เงียบปาก
เหมือนแบบเองได้โปรแกรมทำให้ตัวล้ำปะ
ปืน
เงียบปากไอ้ควายขยะพ่อมึงตาย
เองได้ปืนพี่ไปเองรู้สึกไง
ไอ้สัตว์ไอ้โง่ขยะขยะขยะ
เหมือนแบบเองได้โปรแกรมทำให้ตัวล้ำปะจุ้ย
ขยะนอนตายทำเหี้ยอะไรขยะเอ้ยโง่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 
เฮียจุ้ยมันข้าง ไอ้จุ้ยมันข้าง
ตัวตึงพันซีตัวตึงพ่อมึงอ่ะปัญญาอ่อนนะไอ้เหี้ยตัวตึงโถไอ้เหี้ยทูตัวตึงไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย หนาเลย
กูทืบอ่ะ โง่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 แล้วมึงจะนอนตายหาหีแม่มึงเหรอไอ้สัตว์หีพ่อมึงอ่ะไอ้ควายขยะ
เอ อ ไอ้จุ้ยอย่าล้ำจุ้ยอย่าล้ำพี่ให้โปรแกรมไปเองอย่าเพิ่งล้ำดิเดี๋ยวเด็กมันจะร้องเดี๋ยวแม่งก็ไปแจ้งแอดมินอีกว่าเองล้ำเกิน
โง่เหี้ยโง่โง่ร้องร้องไม่ดีเหี้ยคุยแพ้แล้วร้องไอ้สัตว์
พี่เป็นไร
เจอน้องกูล้ำหน่อยว่ะ
เออไอ้เหี้ยร้องลำอีกแล้วไอ้สัตว์มึงไปแจ้งกรรมการไปเหี้ยโดนลำในแข่งเนี่ยมึงไปแจ้งดิไอ้สัตว์
เออไอ้เหี้ยสเปคบาร์ค้างได้อ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่กดอ่ะ
ขยะ เดี๋ยวมึงได้ล่วง
ถ้ามึงอยากล้ำอ่ะ
กู
เออไอ้เหี้ยสเป เป็นปากค้างได้อ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่เออ
เออไอ้เหี้ย ร้องแม่ง เป็นเหี้ยอะไรขยะตายไป
มันเหี้ยแหละ
ครับ
ไอ้จุ้ยมัน
ควาย
เป็นเหี้ยอะไรอะตัวตึง1,400พ่อมึงอะตัวตึงไอ้ลูก
บ้า
ครับพี่
กะหรี่ตัวตึงเฮ้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยมาตัวตึงเหี้ยอะไรครับปัญญาอ่อน
ไอ้จุ้ยใจเย็นอย่าล้ำอย่าล้ำเดี๋ยวแอดมินเช็คไอ้เหี้ยเองล้ำเกินเด็กมันไม่
ตัวแม่
fuck up
ไหว
แป๊บเงียบปากกูยิงอยู่
ด่าเขาเรียกว่าด่าแบบชื่อเขาเรียกว่า
ไอ้จุ้ยใจเย็นอย่าล้ำอย่าล้ำไอ้จุ้ยบ้าไปแล้วมันไล่กดเลย
ไม่ได้ขายเสื้อผ้าแต่ร้องได้ทุกตัวนะไอ้สัตว์
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ตายเหี้ย
ทำเหี้ยอะไร
อ้าว
กระจอก
นี่ไงลูกอีดอกไอ้เหี้ย
<laughs> ปืนไม่ตกไอ้เหี้ยผมไปแล้วครับเจอกันแหละเชี่ย
จุ้ย ไอ้เหี้ยจุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้ตัวมึงแพ้ตัวตึง1,400หรอ เฮ้ยผิดหวังไอ้ตัวน้องกูอะเดี๋ยวผมแบบแอบไปซุ่มเนียนแกล้งเด็กไอ้เซิร์ฟใน map แบบอื่นดีกว่าปะ เยอะแม่งมันว่ะ คือเซิร์ฟเวอร์เนี้ยผมพูดจริงๆนะคือผมไม่อยากแกล้งไอ้จุ้ยเลยคือผมเล่นเองแล้วแม่งสนุกอ่ะคือแม่งสนุกจนแบบไม่อยากแกล้งอ่ะแม่งเพลินจัด มันจริงอย่างชอบเลยว่ะ สองส้มมหาเทพเก็บไป เก็บเฮ้ยไป map 1-1ไหม map 1-1ดีกว่าเหี้ย สร้างชื่อจุ้ยเอ็กจุ้ยเอ็กเด็กกูเฉิดเองไอ้พวก map 1-1เนี่ยมันไม่ค่อยรู้หรอกมันลงมาโดนกดปุ้งปุ้งแต่เหี้ยจุ้ยเล่นซองโกงแพ้แบบซองทั่วไปเหรอวะเนี่ย กูผิดหวังไอ้ตัวมันมาก เช็คก่อนโอเคทุกอย่างปกติไอ้เหี้ยนี้ไม่รู้เหมือนแบบพวกไก่ไม่รู้ภาษาว่ากำลังจะเจอแบบพวกพญามารอ่ะ อุ๊ยอุ๊ยแม่งไล่กดกูเลย โอ้โห กูจะตาย ไอ้เหี้ยนี่เก่งไอ้เหี้ยนี่เก่งเก่งจัด อุ้ยแคนนาวแคนนาวแม่งโคตรอันตรายครับทุกคนไอ้แคนเหี้ยนี่เก่ง เกินน้องชาย เกินไปหรือเปล่าพี่ชายคนนี้ก็เสียเหมือนกันนะ พี่ชายคนนี้ขอซื้อโล่ก่อนนะ เฮ้ยมันพูดไม่อะไรในเกมวะขอฟังแป๊บ เฮ้ยไอโอเคอยู่ไร
report ไหมวะ
ไอ้ที่นี่โดนผมยิงตายบ่อยที่นี่โดนยิงตายบ่อย นี่ไงเม็ดเดียวอีกแล้วเม็ดเดียวอีกแล้ว ไอ้ยี่นี่โดนผมยิงเม็ดเดียวตายโคตรบ่อยอ่ะไอ้สัตว์ แม่มึง ไอ้ยี่นี่โดนผมเกลียนบ่อยมากโดนแบบยิงตั้งแต่ในเซฟก่อนที่ผมอัดคลิปนะไอ้คนนี้คือแบบเหยื่ออารมณ์ผมชั้นดีเลยคือโดนแบบเหมือนแบบเป็นเรื่องปกติอ่ะ ฉุนนะกูบอกเลยฉุนฉุนเอ้ยเหยื่อรายใหม่มาอีกแล้วออฟเอ็กออฟเอ็กหรอ
โอ้โหทำไมต้องเจอพี่ภูมิอ่ะ
ทำไมต้องเจอหรอแต่ก็รู้ว่ากูตายเชื่อป่ะถ้าโดนชาร์จอะ ว่าถ้าผมโดนเบิ้ล2 เม็ดผมก็ตายเหมือนกัน
พี่ภูมิเล่นฟังก์ชันปะเนี่ยมันล็อกหัวเนี่ยพี่
ไม่มี ล็อกหัวน้อง
ใช่หรอ
เฮ้ยต้องยิงสะบัดแล้วอ่ะไม่ไหวอ่ะ วัดแบบเชิงๆอ่ะ
โอ้โหไม่มีเปา
อุ้ยแม่งยัดโขดเหมือนกัน โอ้ยแม่งจูโขดด้วยแม่งจูคิง จูกูก็จูเข้มเหมือนกัน
โอ้ดูล็อกดูล็อกดูล็อกโอ้ทำไมปืนมันแรงจังวะ
ดูล็อก ยิงแต่หัวไงพี่คม
โอ้โหเมื่อกี้มันล็อกแล้วพี่
ล็อกไอเฮียถ้ามีล็อกก็ดีอ่ะ อุ้ยคือเซิร์ฟพันเส้นอะเหมือนแม่งแบบแลกกันคนละหมัด ว่าถ้ามึงชักแม็กมึงซวย จึ๊บ โอ้ยเฮียนี้เข้มว่ะผมบอกให้ เฮียนี้เข้มจริงเก่งอ่ะ
อู้หูยิงแต่หัวคม
ไม่ได้ยิงหัวครับปืนกูแรงกูไม่ได้ยิงหัว กูไม่ได้ยิงหัวน้องปืนพี่มันแรงเฉย เฮ้ยทำไมผมปิด damage ไอ้นี่นานจังวะ โหแม่งสะบัดโขดด้วยนะ เข้มเลยอ่ะคนนี้เก่งจริง
โอ้โห โอ้โหขนาดเราหัวมุดยังยิงหัว
กระดาษหัวมุดยังยิงหัว โอ้ยมันปานี่กระสุนด้วยนะคือผมบอกให้นี่เก่งแนวพันแซจัด ตายแต่หัวตัวว่ะน้องโทษที โทษทีน้องพอดีขี้ขวามดูด <laughs> เฮียแม่งเก่งจริงมันกดดันผมแบบที่ปืน damage แรงกว่ามันอ่ะเฮ้ย damage ต่างกัน20แต่มึงยิงกูไม่เอาทรงเลยเฮ้ย คือปกติน่าจะยิงประมาณหัว2ป่ะหัว2ตัว1 หรือไม่ก็หัว 2เลยไอ้นักฆ่าเด็กไอ้จุ้ย
ค่ะพี่ภูมิ พี่ภูมิ
อันนี้เด็กไอ้จุ้ยอันนี้เด็กไอ้จุ้ย
ฮัลโหลครับพี่ชาย
ครับน้องชาย
พี่ภูมิ พี่ภูมิ
ว่าไงน้อง
ฮัลโหล
โหลอะไร มึงโหลอะไร มึงโดนกูแน่ อุ้ย ไอ้ยี่นี่เก่งโอ้โหแต่มันจริงก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับก็ถ้าใครอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้อีกหรือว่าอยากให้ผมไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ส่วนคลิปนี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากจนไม่อยากแกล้งคนก็ขอโทษด้วยที่ไม่ได้แกล้งไอ้จุ้ยนะครับก็ <laughs> เจอกันคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สนุกจริงๆบ๊ายบาย